เรื่องราวของการต่อสู้กับการดำรงชีวิต หลายคนประสบความสำเร็จ และอีกหลายคนก็ยังต้องดิ้นรนต่อสู้ เศรษฐกิจสังคมรายได้ยังคงส่งผลต่อผู้คนในยุคปัจจุบัน การที่จะผ่านวิกฤตต่างๆไปได้จะมีแนวทางอย่างไร สถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชนจังหวัดชัยภูมิ จะพาทุกท่านไปติดตามชีวิตของชายท่านหนึ่ง ที่ผ่านเรื่องราวมามากมาย เขาเป็นใครไปติดตามครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็จะได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคุณชาญวิทย์ซึ่งเป็นนักศึกษานะครับของสถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชนนะครับสบส ชัยภูมิภักดี เพื่อจะได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้มาสอบถามมาพูดคุยเรื่องการต่อสู้ของชีวิตเพราะเนื่องจากว่าคุณชาญวิทย์เป็นนักศึกษาของเรานะครับแล้วก็ได้ส่งโครงงานพัฒนาคุณภาพชีวิตไปที่เรา เราได้อ่านเนื้อหาสาระของโครงงานแล้วเนี่ยพบว่ามีเส้นทางชีวิตมีการต่อสู้ที่น่าสนใจมากวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเพื่อจะได้เป็น case study นะครับในการที่จะนำไปต่อยอดนำไปเป็นสื่อการสอนนำไปให้กำลังใจสำหรับคนที่ยังไม่ ประสบความสำเร็จหรือกำลังต่อสู้ กับเส้นทางชีวิตกับวิชาชีพอยู่
ผมนายชาญวิทย์ธรรมนิยมครับ ประสบการณ์ก็หลาย ๆ อย่างที่จะเล่าให้ฟังนี่คือเป็นประสบการณ์จริง ก็ได้ไปทำงานที่กรุงเทพ แล้วก็มีการค่าใช้จ่ายหลาย ๆ เรื่อง หนึ่งผ่อนบ้าน
อืม
ค่าใช้จ่ายในการทำงานเป็นระยะเวลานานหลายปีเหมือนกัน
อืม
หนี้สินก็เพิ่มมากขึ้น ด้วยการใช้จ่ายในเรื่องที่ว่า ต้องผ่อนบ้าน เรื่องอาหารการกินค่ารถค่าเรือ กลายเป็นติดหนี้ยืมสินเกือบเกือบหลักล้านนะครับ
โอ้โห
อ่า เกือบหลักล้าน
อ่า
ทีนี้เราก็อยู่กันไม่ได้ ก็มีการทวงถามหนี้ขึ้นมาเรื่อยๆ สิ่งที่พลิกผันชีวิตก็คือได้ไปต่างประเทศ โดยชักชวนของคุณลุงที่อยู่ที่บ้านนี่แหละครับ ได้ไปลุงไปเปิดร้านนวดก็ได้ไปช่วยเหลือเขาประมาณสองปีกว่าครับ
อืม
สิ่งสิ่งเหล่านี้เป็นพลิกผันของชีวิตในช่วงนั้นคือว่า เรามามาคิดว่าเออเขาเปิดได้ เราต้องเปิดได้เหมือนกัน
อืมอืม
พอดีเลยได้ได้เปิดร้านนวด เป็นที่ประเทศบาห์เรน มีชื่อชื่อชื่อภาษาอังกฤษคือ Face to Face
อ่า
Thai Massage ครับ ก็ทำหลายปีพอสมควรครับ
อืม
ก็ประมาณเจ็ดปีได้
อืมอืม
ก็พอมีเงินเก็บบ้าง
อืมอืม
แต่ว่าค่าใช้จ่ายก็สูงตามพอสมควร ในในเรื่องนี้ เราคิดว่าเราน่าจะพอไปได้ รายได้เฉลี่ยต่อเดือนก็ประมาณก็ไม่ได้มากครับ เพราะว่าเราตอนนั้นเราเป็นเจ้าของร้านเอง เราหักค่าใช้จ่ายอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว เหลืออยู่ประมาณ สองแสนห้าถึงสามแสนครับ ต่อต่อเดือน
ต่อเดือนอันนี้คือคือร้านนวด
ใช่ ใช่ครับร้านนวดเฉพาะร้านนวดครับ แล้วก็สิ่งที่ได้ได้เพิ่มเติมก็คือช่วงโควิดครับเป็นเป็นเป็นช่วงที่ต้องใช้จ่ายเงินมาก
อืม
เราต้องเอาเงินไปอุดร้านตลอดจนเงินเงินเงินไม่พอ สิ่งเหล่านี้ทำให้เราพลิกผันไปเปิดร้านน้ำ
อ๋อ
เป็นร้านชื่อบอสซัมคาเฟ่
แสดงว่าช่วงโควิดเนี่ยร้านนวดเนี่ยน่าจะน่าจะไปยากใช่ไหม
ไปยากครับ เพราะว่าเขาห้าม
อ๋อครับ
ห้ามนวดห้ามอะไร
อืม
คือการนวดในช่วงนั้นอ่ะมันความสัมพันธ์ก็คือว่าติดติดกันโดยการทางหายใจทางพูด
เลย อ่า
หลายๆอย่าง
อ่าเขาเลยห้ามเลย
ทาง กระทรวงสาธารณสุขห้ามนวด
อืม
เป็นระยะเวลาสามปีครับ ก็เลยหันมาเปลี่ยนเป็นเปิดร้านน้ำ
คุณชาญวิทย์เนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องโควิดเข้ามานะครับแต่ก็ไม่ยอมหยุดนะครับก็ยังไปต่อยังแสวงหาโอกาสให้ตัวเองเนาะ
ครับผม
ไปต่อในเรื่องของร้านขายน้ำขายเครื่องดื่มอย่างที่ว่า
ขายน้ำใช่ครับพอดีก็มีเงินค่าใช้จ่ายพอที่ว่าประคองช่วงโควิดไปได้ พออยู่นานๆไปสักปีสองปีก็มีคนรู้จักก็พอได้ค่าใช้จ่ายส่งกลับมาบ้าน ส่วนที่เราคำนวณเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เหลือเก็บอยู่ประมาณสองแสนครับต่อเดือน
ต่อต่อเดือนเดือนละสองแสนนะเออ
ครับผม ครับผมก็ไม่มากครับ <laughs> ก็พออยู่ตัว
เออ
บทสรุปก็คือว่าเรามาคิดหาทางเอ๊ะทำไงได้ลดค่าใช้จ่ายสิ่งของที่เราใช้มันมีแต่สินค้าราคาแพงในช่วงนั้นครับ
อืมอืม
ของแบรนด์เนมหลายๆอย่างที่ที่เราใช้จนว่าเออเราเราไม่น่าที่ว่าต้องจ่ายอะไรขนาดนั้น จุดพลิกผันจริงๆก็คือว่าตอนคุณแม่ป่วยเป็นโรคไตครับระยะสุดท้าย นั่นแหละคือจุดพลิกผันและคุณพ่อได้ป่วยเป็นโรคมะเร็งด้วย เป็นโรคมะเร็งด้วย เป็นเป็นสองท่านที่ป่วยพร้อมๆกัน แล้วก็ใช้ก้อนค่อนข้างที่ใช้จ่ายเงินสูงมากพอสมควร
อืม
ก็เลยหยุดหยุดหยุดการใช้จ่าย
มันมันข้อสรุปก็คือว่าในช่วงที่เรามีเงินเนี่ยเราก็ถือว่าเราใช้ชีวิตแบบสบาย
สบายครับ
ครับไม่ถึง
ครับผม
ไม่ถึงขนาดว่าฟุ่มเฟือยแต่ใช้เยอะใช่ไหม
ใช้เยอะ
ใช้เยอะตามตามที่เรามีรายได้
ครับผม
ทีนี้มันกลับมาสู่ที่ตั้งคือความพอดีรู้จักประหยัดนี้ก็เพราะว่าสองท่านเนี่ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพอย่างที่ว่าใช่ไหม
ใช่ครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ
โอ้ ครับครับครับแล้วทีนี้หลังจากนั้นมานะครับนอกจากเราจะได้ช่วยเหลือนะครับคุณพ่อคุณแม่แล้วเนี่ยมันทำให้เกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เราประหยัดหลังจากเราเข้ามาสู่ที่ตั้ง
อย่างน้อยก็มีความภาคภูมิใจตรงที่ว่าเราได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่ถึงจะเป็นช่วงระยะสั้นๆ แต่เราก็หยิบยื่น เกี่ยวกับเงิน อะไรทุกอย่างที่ว่าขาดเหลือและขัดสนนะเราก็พอได้ช่วย
อืม
แล้วก็ได้ให้รถน้องชายไปคันหนึ่ง ได้ส่งคุณพ่อคุณแม่ไปหาหมอนั่นแหละคือภาคความภูมิใจของเราในในในระดับหนึ่งแต่ก็ได้กลับมาดูแลท่านประมาณอยู่ประมาณสี่เดือนได้ครับ
อืม
เราก็เล็งเห็นว่าเออค่าใช้จ่ายของเราต้องต้องมันลงที่นี่อย่างเดียวครับ
อืม
ท่านแต่ ส่วนสำคัญคือเราได้ช่วยญาติพี่น้องของเรา
อืม
ในหลายๆมิติก็คือ การออกรถไถนาดาวรถไถนาแล้วก็การออก รถเกี่ยวข้าวได้ทำอาชีพให้กับน้องๆหลายๆอย่าง ที่ ที่ที่ที่ขัดสนมาด้วย
อืม
เพราะอีกอย่างหนึ่ง ในในสมัยนั้นหลายปีที่ผ่านมามันรถเกี่ยวข้าวรถไถนาค่อนข้างหายากครับไม่เหมือนปัจจุบัน
อืม
ครับ
เดี๋ยวก่อนจะมาได้รถได้อะไรแสดงว่ารายได้เนี่ย มันมันน่าจะต้องเพิ่มขึ้น ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ารายได้ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันมีอะไร มาสร้างรายได้ให้กับเรา
หลังโควิดครับ มีรายได้เพิ่มขึ้นครับ เรามีเปิดเปิดร้านนวดกลับมาได้นวด
อ่าอ่า
แล้วก็มีร้านน้ำควบคู่ไปด้วยครับสองอย่าง
อ่า อ่า
ครับเดือนหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณห้าแสนบาทครับ
อ่าห้าแสนบาท
ครับ
เราเราทีนี้ อ่านอกจากรายได้สองอย่างแล้วเนี่ยมีมีอย่างอื่นไหม
จุดประสงค์หลักก็คือทำน้ำปลาร้าส่งต่างประเทศครับ
อืม
เป็นปลาร้าเป็นตัวนะครับไม่ใช่ปลาร้าที่ผ่านอย.เป็นปลาร้าที่ว่าต่างประเทศที่ ที่ที่ยอมรับได้ตามกฎหมายครับ
อืมอืม
ส่วนตรงนี้คือคือว่าเราส่งผ่านเอเย่นในกรุงเทพที่เขามี ศูนย์กลางที่ส่งปลาร้า ไปต่างประเทศแล้วก็เอาส่วนนี้เข้าไปขาย
อืมอืม
ก่อนที่จะขายใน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 วันนั้น เราได้เอาไปชิมครับเอาไปกิน ประมาณสามสิบกิโลได้ครับก็ลองเอาไปกินดูเสร็จแล้วติดใจติดใจในรสชาติ
อืม อืม
เพราะปลาร้าที่เราไปเนี่ยมันเป็นปลาร้าเป็นปลาร้าเนื้ออ่อน ไม่เป็นไม่ใช่ปลาร้าเป็นเกล็ด ถ้าปลาร้าเกล็ดเนี่ยเวลาไปปรุงอาหารจะออกรสชาติเฝื่อน แต่นี่คือเป็นปลาร้าเนื้ออ่อนก็ช่วยกันทำกับลุง สามสี่คนได้ครับเพราะว่าตอนนั้นก็ช่วยกันก็ระยะแรกๆก็คือเอาไปหนึ่งตันครับเอาไปวางตามร้านค้า ประมาณสักสองอาทิตย์หมดคือปลาร้าเราเอาไปเนี่ยเป็นปลาร้าสดเป็นตัวไม่มีการต้ม
ขอขอถามเสริมนิดนึง ต้นทุนเท่าไหร่นะครับหนึ่งต้นทุนเท่าไหร่
ต้นทุนเจ็ดสิบห้าบาทครับต่อกิโลกรัม
อันนี้รวมรวมทุกอย่างแล้วใช่ไหม
ใช่ครับรวมทุกอย่าง
อ่าเจ็ดสิบห้าบาทแล้วเราไปขายเท่าไหร่
เอาไปขายกิโลละเจ็ดร้อยบาทครับ
เจ็ดร้อยนะครับ
เจ็ดร้อยบาทครับ
อ่าราคาเจ็ดร้อยบาท
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าบาทไปขายเจ็ดร้อยบาทครับ
เจ็ดร้อยบาท หนึ่งตันก็เท่าไหร่เจ็ดแสนใช่ไหม
เจ็ดแสนครับ
เจ็ดแสนนี่เราส่งได้ทุกเดือนใช่ไหม
ก็ช่วงแรกๆส่งได้ทุกเดือนครับ
ส่งได้ทุกเดือน
เดือนละห้าร้อยถึงหนึ่งตัน
เออ
ครับผมส่งตามร้านค้าทั่วไป
เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกนะครับที่จะมีรถให้คนนู้นคนนี้เนาะ อ่าแล้วก็ อ่ามีรถ อุปกรณ์การเกษตรเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเราเราจะคุยกันต่อว่า
ครับผม
อ่าหลังจากนี้ไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ไอ้เครื่องยนต์กลไกทางการเกษตรเนี่ย
ครับ
พอเราเข้ามาเราก็เห็นแล้วแต่ว่าเดี๋ยวคงไปถึงตอนนั้นว่ามันยังไงเนาะ
ครับ
อ่าทีนี้ปลาร้าหลังจากนั้นมาเราก็ส่งได้เยอะเดือนละครั้งสองครั้งต่อมาเนี่ยมันมีความสม่ำเสมอไหมหรือว่ามันมันเป็นยังไง
ช่วงนี้ตั้งแต่โควิดมาครับ มีการปิดตัวร้านค้าร้านอาหารของไทยลงไปเยอะ จากคนก็ไปเที่ยวน้อยลงครับ
อืม
เพราะหนึ่งก็คือเศรษฐกิจโลกกระทบไปหมด
อืมอืมอืม
แต่ตอนนี้ก็นานๆได้ส่งไปก็คือสองเดือนสามเดือน
ต่อ
ก็
ต่อหนึ่งครั้ง
ต่อหนึ่งครั้งก็คือห้าร้อยกิโลบ้าง
อืม
สามเดือนหนึ่งตันบ้าง
อ่าหนึ่งตันแล้ว
ครับ ครับ
ค่าลงทุนไปเท่าไหร่ลงทุนทั้งอ่าค่าขนส่งทั้งอะไรต่าง
ค่าขนส่งค่าใช้จ่ายถ้า ห้าร้อยกิโลค่าขนส่งอยู่ที่ประมาณสี่หมื่นบาทครับ
ๆอืมอืม
ครับสี่หมื่นบาท แล้วก็หักค่า เอ่อ packing บวกน้ำปลาร้าไปด้วย ก็ประมาณ เจ็ดถึงแปดหมื่นบาทต่อครั้ง
โอ้เจ็ดถึงแปดหมื่นบาทต่อครั้งนะครับ
ครับ ต่อห้าร้อยกิโลนะครับ
แสดงว่าถ้าห้าร้อยกิโลก็ประมาณนี้นะครับแต่ยังไงก็ตามเมื่อหักลบกลบหนี้แล้วก็ไม่ไม่ต่ำกว่าห้าแสนกว่าๆเนาะห้าแสนกว่าๆอ่าหักค่าใช้จ่ายแล้วนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับห้าแสนหักค่าใช้จ่ายแล้วครับ ครับผม เอ่อเครื่องจักรกลของซื้อรถแมคโครรถบรรทุกและหลายอย่าง แล้วก็ซื้อที่ ที่ที่ยืนอยู่ตรงนี้ ตอนนั้นยังไม่ซื้อที่ ก็ได้เงินตรงนั้นมาซื้อที่ รถแมคโครเนี่ยจุดประสงค์แรกๆคือว่าจะเอามาทำรีสอร์ทครับ เราไม่ต้องจ้างรถมาเพราะว่าค่าจ้างน่ะ แพงชั่วโมงละพันแปดร้อยบาท ทีนี้เราทำอยู่สามสี่สี่ปีเพื่อจะเสร็จได้เนี่ยมันมันต้องใช้เงินเยอะ
อืมอืม
เราเลยตัดสินใจซื้อรถแมคโครมาหนึ่งคันครับ เพื่อที่จะทำงาน ให้กับของตัวเองไม่ได้คิดว่าจะรับจ้าง พอหลังๆมาเนี่ย ความช่วยเหลือที่คนเข้ามาทำงานกับเรา เขาต้องการทำงานกับเราเรื่อยไป ก็เลยต้องออกรถดัม ออกรถดัมมาวิ่งดิน เพื่อที่จะมีงานตลอด
ต่อเนื่อง
ต่อเนื่องครับ แล้วก็หนึ่ง ก็มีรถเกี่ยวข้าว มีรถเกี่ยวข้าว มีรถไถนา ทำงานแบบทุกฤดูฤดูกาลให้มีงานทำตลอดครับผม
ถ้าให้สรุปณตอนนี้ก็แสดงว่าเราก็อยู่ได้เป็นอย่างดีมีรายได้ปัจจุบันเนี่ยมีรายได้จากอะไรบ้าง
มีรายได้จากเงินที่ต่างประเทศที่ให้หลานดูแลครับ
เอออ่า
พอตอนนี้ผมไม่ได้ไปอยู่แล้ว
ครับ
คือวีซ่าหมด หมดเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วพอดี
อ่า
รวมทั้งหมดที่ผมไปอยู่ต่างประเทศนี่ก็คือสิบเก้าปีเต็มครับ
โอ้ครับครับ
ตั้งแต่สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าจนถึงสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อืม
สิบเก้าปีเต็มครับ
อืมอืมอืม
ก็พอมีเงินเก็บเงินใช้โดยที่ไม่ไม่ไม่ขัดสนแล้วก็ช่วยเหลือญาติพี่น้องได้
อืมอืม
ครับผมทุกวันนี้ ก็คืออยู่แบบสบายหนึ่งไม่มีหนี้มีสินครับ
อืม
สิ่งสำคัญคือ คนไม่มีหนี้มีลาภอันประเสริฐครับ
อืม
ตามที่ท่านพระองค์ได้ตรัสไว้ให้พุทธหลักพุทธศาสนาครับ
อ่า อ่า อ่าเดี๋ยวอาจารย์จะขอสอบถามว่าทำให้เราเนี่ยเป็นแบบนี้เนี่ย
ครับ
มันมีแนวคิดมันมีวิธีคิดหรือว่ามันมีอุดมการณ์ยังไง จึงทำให้เราเนี่ยไม่ท้อแล้วก็สามารถฝ่าฟันปัญหาต่างๆมาได้
เรามองคนอื่นทำไมเขาทำได้เราต้องทำได้ครับ
อ๋อ อ่าอ่า
สิ่งสิ่งเหล่านี้ที่ทำให้มีแรงผลักดันครับ
อืม
เราก็คือเป็นมนุษย์เดินดินเหมือนกันก็ทานข้าวอะไรเหมือนกันหมดแต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่า เราคิด ในในการคิดก้าวกระโดด คนเขาไม่ค่อยมีมีหนี้มีสินแต่ทำไมเขาจึงอยู่ได้
อืม
เราไม่มีหนี้มีสินทำไมเราทำไม่ได้เราต้องทำ คิดสิ่งสิ่งนี้สิ่งเดียวครับว่าเออเราต้องทำให้ได้ ในเมื่อเราเคยทุกข์มาแล้วสิ่งเหล่านี้เราพอมีเงินลงทุนเราก็ต้องทำให้ได้ครับ
อืม
ในในสิ่งเหล่านี้ครับ
อ่าโอเคขอบคุณมากเลยนะครับนี่คือชีวิตนี่คือ story นะครับเรื่องราวอ่าการต่อสู้บนเส้นทางของชีวิตของคุณชาญวิทย์ธรรมนิยมนะครับซึ่งก็จะเป็นแรงผลักดันเป็นอ่าแรงจูงใจหรือเป็นกำลังใจให้กับอีกหลายคนที่จะต้องต่อสู้ต่อไป ก็สุดท้ายนี้อยากจะให้คุณชาญวิทย์นะครับ ได้บอก กับทุกๆคนถึงความภาคภูมิใจแล้วก็ อ่าให้กำลังใจ สำหรับคนที่กำลังท้อสำหรับคนที่กำลังแสวงหาโอกาส
คนเราเนี่ยเกิดมาทุกชีวิตมันไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบ ทุกคนนะครับ สิ่งที่สำคัญคือการต่อสู้อย่าท้อคิด หากำลังใจให้ตัวเองคือครอบครัวนะครับ
อืมอืม
ครอบครัวของเรานะคือสิ่งสำคัญที่สุดครับ เป็นแรงผลักดันที่ดีที่สุดครับและคนรอบข้างก็คอยช่วยหนุนสิ่งต่างๆหลายๆเรื่อง หนึ่งเราขายสินค้าถ้าเรามีไม่มีคนรอบข้างที่ช่วยผลักดันเราก็ไปไม่รอดครับ เป็นสิ่งสำคัญมากครับสิ่งสิ่งสิ่งเหล่านี้ เราเราต้องพยายามหาเครือข่ายให้ได้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับไม่ว่าจะทางสื่อออนไลน์ทาง Facebook เราก็โพสต์ลงไปครับว่าเออเรามีสินค้าอะไรบ้างที่ได้ขายมันก็เป็นสื่อกลางให้เราได้ว่าเราก็ไม่ต้องเหนื่อยที่ต้องไปหา งานเองนะครับเราเราเรากระจายรายได้ให้เขาด้วย สิ่งสำคัญก็คือเรามีลูกน้องที่ ที่เป็นกำลังหลักสำคัญก็คือได้มาช่วยเหลือ หลายๆเรื่องหลายๆราวที่ว่าเราต้องต้องทำงานในจุดนี้นะครับผม
อ่าก็ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณชาญวิทย์ธรรมนิยม
ครับ
นะครับแล้วก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องราวทั้งหมดที่ที่เราพูดคุยกันมาก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ
ครับผม
แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับที่กำลัง ต่อสู้กับชีวิตอยู่นะครับสำหรับ การพูดคุยแลกเปลี่ยนวันนี้นับว่าเป็นประโยชน์แล้วก็เรื่องราวที่ผ่านมาจนถึง บัดนี้
ครับผม
นะครับ ถ้าเล่ากันจริงๆสามวันสามคืนไม่จบแต่อย่างไรก็ตามวันนี้เวลาเรามีประมาณนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม
เราก็ขอขอบคุณเจ้าของสถานที่คือคุณชาญวิทย์แล้วก็ทีมงานตากล้อง <laughs> ทุกท่านนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ